สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับนิยายวายเรื่องปริศนาลับสัมผัสวิญญาณวันนี้จะเป็นเล่ม 3 แล้วค่ะ เมื่อผลตรวจ DNA ได้ออกมาพร้อมกับการตรวจสอบของตำรวจภาคสนาม ได้ยืนยันแล้วว่า มือประหลาดนั้นนอกจากจะตรงกับผู้ต้องสงสัยคนแรกที่พวกเขาจับไว้ได้ ยังมีหลักฐานเพิ่มเติมมาอยู่ในมือนั่นก็คือ มือเหล่านั้นที่ถูกตัด ถูกทิ้งมาจากร้านที่ผู้ต้องสงสัยทำงานอยู่ ตำรวจทุกหน่วยจึงบึ่งตรงไปยังที่พักของผู้ร้าย โดยมีฟั่นจยาหลัวตามไปสมทบด้วยทีหลัง เมื่อตำรวจไปล้อมไว้ ผู้ร้ายคนนั้นก็เผยท่าแท้ชั่วร้ายให้ทุกคนได้เห็น คนร้ายใช้มือประหลาดนั่นที่งอกออกมาตามตัวทำร้ายร่างกายตำรวจ ใช้มือหลายคู่เหล่านั้นคลานหนีตำรวจออกไปแม้ว่าขาเขาจะถูกยิงสกัดก็ตาม แต่ก่อนที่คนร้ายจะหนีออกไปและสร้างความอันตรายให้กับผู้อื่น ฟันจยาหลัวก็สามารถดักคนร้ายนี้และสกัดเขาเอาไว้ได้ ฟันจยาหลัวใช้พลังแม่เหล็กของตนเองกักขังคนร้ายเอาไว้ และใช้พลังจิตของตนเอง ดึงเอาแผ่นหยกเล็กๆเหมือนเมล็ดข้าว ออกมาจากหน้าผากของผู้ร้าย เมล็ดหยกที่มีลักษณะคล้ายกับของซูเฟิงซี เมื่อแผ่นหยกนั้นหลุดออกมา ผู้ร้ายที่มีพลังมหาศาลกลับกลายเป็นเพียงแค่คนสิ้นกำลังนอนนิ่งอ่อนปวกเปียกเพียงหนึ่งคน ยอมให้ตำรวจจับได้แต่โดยดี ดร.ซงส่งฟั่นจยาหลัวกลับบ้านและกลับไปยังสถานีตำรวจของฝั่งปฏิบัติการพิเศษที่มีเพื่อนเขาสมัยเด็ก เมิ่งจงอยู่ควบคุมคนร้ายไว้ คนร้ายที่ไม่ยอมเอ่ยปากพูดและยอมปล่อยให้ตัวเองตายไป เพราะว่าภายในของเขานั้นล้มเหลวอย่างหนัก เนื่องจากได้เสียของบางอย่างไป เมื่อเห็นคนร้ายไม่ตอบสนอง ดร.ซงก็พูดถึงฟั่นจยาหลัวขึ้นมา คนร้ายจึงยอมเปิดปากเป็นครั้งแรก และอ้อนวอนขอป้ายหยกที่เป็นเหมือนมรดกตกทอดคืน แน่นอนว่าดร.ซงไม่มีทางให้คืนกับคนร้าย แต่ในตอนนี้เขาได้รู้แล้วว่าไอ้ป้ายหยกนั้นก็คือสิ่งที่ทำให้คนร้ายคนนี้มีแขนและมือปีศาจโผล่ออกมามากมาย แผ่นหยกที่สามารถทำให้ใจสมปรารถนาด้วยเพียงเพราะมีมือเพิ่มเข้ามา ดร.ซงสรุปรายละเอียดและบิดคำให้การเพื่อให้เพื่อนเขาสามารถสรุปคดีนี้ได้ เพื่อนของเขากล่าวขอบคุณก่อนกลับไปจัดการเรื่องราวให้เรียบร้อยเป็นความลับตามที่เบื้องบนสั่งมา เมื่อเรื่องราวของมือขโมยจบลง ฟั่นจยาหลัวก็กลับไปถ่ายทำรายการเช่นเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้เขาเริ่มไปรับส่งหยางหยางที่โรงเรียนพร้อมสอนการบ้านให้กับหยางหยางด้วยตนเองอีกด้วย ในการถ่ายทำรายการในวันนี้ ฟั่นจยาหลัวได้เข้าสำรวจสิ่งของจากเหยื่อ และเหยื่อคนนั้นก็คือพี่สาวที่ถูกฆ่าข่มขืนอย่างใจร้าย พี่สาวของยางเซิงเฟย ที่จริงเรื่องการถูกฆาตกรรมนี้ ทั้งเขาและจวงเจินต่างออกตามหาข้อมูลอย่างทุ่มเทจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่แล้วตำรวจทั้งสองนายก็คว้าน้ำเหลวทำให้หยางเซิงเฟย กลับมายังเมืองหลวง กลับมาหาฟั่นจยาหลัวสักครั้ง แม้ว่าหัวหน้าอย่างจวงเจินจะไม่เห็นด้วยก็ตาม มีผู้ที่สามารถสื่อกับสิ่งลี้ลับได้หลายคน แต่แต่ละคนก็ถอดใจต่างพากันบอกว่าวิญญาณของพี่สาวนายตำรวจหนุ่มได้หายสาบสูญไปแล้ว และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน เช่นดั่งฟั่นจยาหลัว ดังนั้นจวงเจินจึงบอกว่าทุกคนก็เป็นแค่หมอเดา ฟั่นจยาหลัวเห็นตำรวจอย่างทุกข์หนัก เขาจึงลองทำพิธีเรียกวิญญาณ และเขาก็สามารถทำได้สำเร็จ ในที่สุดด้วยความร่วมมือของนายตำรวจและแม่ของเขา ก็ทำให้วิญญาณของพี่สาวที่เคยน้อยใจที่คนที่บ้านทำเหมือนเธอไม่เคยมีตัวตน กลับมาหาน้อง และสื่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอให้น้องได้รู้ โดยการฉายภาพความทรมานย้อนหลังในคืนนั้นของเธอให้น้องได้เห็น เมื่อกลับมาสู่โลกของความเป็นจริง ตำรวจหยางก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาหันหน้าเข้าสอบสวนผิดทิศทาง ทำให้หลงทางและไม่สามารถจับฆาตกรได้เสียที เขาเอ่ยขอบคุณฟั่นจยาหลัวและรีบออกไปตามหาคนร้าย และไม่น่าเชื่อว่าในที่สุดทีมของเขาก็สามารถหาเบาะแสของคนร้ายได้แล้ว จวงเจินที่เคยค้านฟั่นจยาหลัวอย่างหนัก มาในตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าตัวเองจะคิดและรู้สึกอย่างไรดี ความเชื่อที่เขาเคยมีมาตลอดมันได้สั่นคลอนไปหมดแล้ว เหอจิ้งเหลียนหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรับรู้ได้ถึงความทุกข์ระทมในคืนนั้นของพี่สาว อาการทุกอย่างของเธอเป็นเหมือนพี่สาวของนายตำรวจอย่างในคืนนั้น ถ้าไม่ได้ฟั่นจยาหลัวช่วยไว้ เกรงว่าเธอคงได้เจ็บหนักแล้ว ฟั่นจยาหลัวหลังจากช่วยเธอให้กลับมามีสติได้อีกครั้งไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน เขาก็เตือนให้เธอถอนตัวออกจากรายการซะ แต่พอแม่ของเธอได้ยินเพียงเท่านั้น แม่ของเธอก็รีบโวยวายแล้วหาว่าฟั่นจยาหลัวคิดจะกำจัดเธอ หลังจบรายการฟั่นจยาหลัวก็พาหยางหยางกลับมาที่บ้าน ผู้อาศัยชั้น7ที่มีชื่อว่าหญิงลู่ที่เคยมาขอคำปรึกษาจากฟั่นจยาหลัวเรื่องครอบครัว สามีที่ชอบตบตีเธอแต่กลับไม่ยอมหย่าให้อิสระกับเธอ กลับมาครั้งนี้เธอมาดักเจอเขาอีกครั้งหลังจากที่ครั้งก่อนฟั่นจยาหลัวบอกให้เธอเป็นคนเดินห่างออกมา ในครั้งนี้ฟั่นจยาหลัวยอมให้หยกเล็กชิ้นหนึ่งกับเธอ แล้วบอกให้เธอใส่มันในข้าวให้สามีกินซะ แม้เธอจะไม่แน่ใจว่าของสิ่งนี้คืออะไร แต่เธอก็ทำตามที่ฟั่นจยาหลัวบอก แต่แล้วเธอก็ต้องรู้สึกเสียใจที่เธอยอมทำตามที่ฟั่นจยาหลัวพูด เพราะว่าเธอกลับโดนสามีตบตีมากขึ้นจากมือที่งอกเพิ่มออกมาจากลำตัวของสามี ตอนที่เธอกำลังหลบด้วยความหวาดกลัวนี้เองที่เธอต้องแปลกใจ เมื่อสามีของเธอเดินถือมีดเข้ามาเพื่อให้เธอตัดมือที่งอกออกมานั้นให้กับเขา ในครั้งแรกๆที่เธอลงมือตัดมือเหล่านั้น เธอทำใจแทบไม่ได้ แต่พอได้ตัดให้สามีบ่อยครั้งเข้า เธอก็เริ่มที่รู้สึกจะชินชา แถมสามีที่ต้องเสียเลือดต้องพักผ่อน ทำให้เขาไม่มีแรงตบตีเธออีกแล้ว เธอจึงใช้โอกาสนี้พักฟื้นร่างกาย และดูแลตัวเองจนแข็งแรงกว่าสามี ในครั้งสุดท้ายที่สามีคิดจะตบตีเธอเพื่อระบายความกลุ้ม เป็นครั้งแรกที่เธอคิดลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องตัวเอง และเธอไม่ได้หวาดกลัวสามีของเธอเช่นเดิมแล้ว หลังจากที่เธอลุกขึ้นสู้ สามีกลับเป็นฝ่ายกลัวเธอถึงขั้นที่ยอมเซ็นใบหย่า ใบที่เธอร้องขอมานานให้ เธอดีใจมากและกลับไปขอบคุณฟั่นจยาหลัวพร้อมคืนหยกชิ้นนั้นให้กับเขา และเธอก็ใช้โอกาสนี้ออกโบยบินทำตามความฝัน ก่อนที่จะออกไปที่ชั้น7ที่จริงแล้วยังมีอีกหนึ่งครอบครัวที่ภรรยาของครอบครัวนั้นโดนทำร้าย จากพ่อสามีแม่สามีแถมลูกก็ยังไม่เชื่อฟังเธอ หญิงลู่ได้บอกให้ภรรยาคนนั้นไปหาฟั่นจยาหลัวซะเพื่อที่จะได้หลุดพ้น แต่เพราะภรรยาคนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองจะออกไปสู่โลกภายนอกที่ไม่มีสามีได้อย่างไร เธอจึงไม่คิดที่จะออกไปหาฟั่นจยาหลัว การถ่ายทำครั้งต่อไปเกือบเอาชีวิตของคนในรายการไปทิ้งทั้งหมด เพราะสถานที่แห่งนั้นก็คือราชวังเก่า ราชวังที่เต็มไปด้วยการนองเลือดที่เกิดขึ้นจากคำสาปของอดีตฮองเฮาที่โดนทรยศจนครอบครัวเธอไม่เหลือใครรอดชีวิต เป็นอีกครั้งที่ฟั่นจยาหลัวสามารถช่วยคนที่เกือบต้องเสียชีวิตในสถานที่ต้องคำสาปแห่งนี้ไว้ได้ แถมยังช่วยได้หลายชีวิตเช่นกัน ฟั่นจยาหลัวอาสาเอาลูกตาที่มีแต่คำสาปกลับบ้านไปด้วย ลูกตาที่เอาพลังงานชีวิตคนอื่นมาให้ตัวเอง แต่ลูกตาที่น่ากลัวนั้น พอได้มาเจอเข้ากับฟั่นจยาหลัวกับดร.ซง ลูกตาคู่นั้นก็ทำได้เพียงแค่กรอกตาไปมาด้วยความหงุดหงิดใจ เพราะว่าเธอไม่อาจทำอะไรสองคนนี้ได้ ที่จริงแล้วหลังจากมาอยู่กับฟั่นจยาหลัว ลูกตาคู่นี้ในบางครั้งยังต้องเป็นเพื่อนให้กับหยางหยางอีกด้วย หลังกลับมาจากราชวัง ฟั่นจยาหลัวก็ได้รับคำเชิญให้ไปร่วมงานจากคุณไป ในตอนแรกเขาคิดที่จะปฏิเสธ แต่เมื่อสัมผัสได้ว่าฟั่นข่ายเสวียนจะไปงานด้วย ฟั่นจยาหลัวจึงตกปากรับคำไปงานกับคุณไป ในงานฟั่นจยาหลัวได้ออกเตือนฟั่นข่ายเสวียนหรือพี่ชายของตนเองที่ต่างมารดาว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดี เพราะพี่ชายกำลังจะมีโรคร้ายถึงชีวิต แต่เพราะฟั่นข่ายเสวียนตรวจร่างกายเป็นประจำ เขาจึงไม่เชื่อ แม้ว่าฟั่นจยาหลัวจะพยายามพิสูจน์ความสามารถของตัวเองไว้แล้วก็ตาม ผู้คนทั้งหลายต่างคิดว่าเป็นเพราะว่าฟั่นจยาหลัวมีแบ็คใหญ่อยู่ข้างหลัง ถึงไม่ได้สนใจการกระทำของตัวเองข่มขู่พี่ชายต่างมารดาด้วยการบอกว่าถ้าอยากหายก็ให้ยกบ้านของตระกูลฟั่นให้กับเขา จริงๆแล้วฟั่นจยาหลัวไม่ได้เป็นเทพ แต่เป็นเพียงแค่ผู้โลภมากคนหนึ่งเพียงเท่านั้น แม้ฟั่นจยาหลัวจะรู้ถึงคำนินทาเหล่านี้ แต่เขาก็ไม่คิดโกรธ เขาเพียงแค่เอ่ยย้ำและเอ่ยเตือนฟั่นข่ายเสวียนอีกครั้งเท่านั้น ในงานดร.ซ่งออกตัวปกป้องฟั่นจยาหลัวอย่างเต็มที่ทำให้ฟั่นจยาหลัวที่แข็งแกร่งในโลกวิญญาณ แต่กลับอ่อนด้อยในโลกมนุษย์ ดีใจและซาบซึ้งเป็นอย่างมาก ที่ดร.ซ่งมาเป็นเพื่อนและคอยดูแลเขากับหยางหยาง ดร.ซ่งผู้มีหลุมมืดในใจ แค่เพียงได้เห็นรอยยิ้มของฟั่นจยาหลัว เขาก็เหมือนเห็นแสงสว่าง ยิ่งได้รู้ว่าเขาเป็นที่พึ่งของฟั่นจยาหลัว หัวใจที่ดำมืดของเขากลับร้องเพลงได้เสียอย่างนั้น ฟั่นจยาหลัวกลับไปใช้ชีวิตดังเดิมอีกครั้ง แต่ในวันหนึ่งที่เขาไปรับหยางหยางที่โรงเรียน กลับพบว่าหยางหยางถูกเพื่อนแกล้ง ถึงขนาดที่ว่าถ้าหยางหยางยังมีชีวิตอยู่ ในวันนี้หยางหยางก็ตายได้เลยทีเดียว เพื่อนคนนั้นก็คือเสี่ยวเหยียนหลิน เด็กสาวแสนน่ารักที่แท้จริงแล้วมีจิตใจเป็นขุมนรก เด็กสาวที่สามารถทำให้ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงได้ โดยพลังหยกสลักที่อยู่ในร่างของเธอ แต่น่าเสียดายที่ความสามารถของเธอคือการทำให้โลกหมุนรอบตัวเอง ดังนั้นเมื่อหยางหยางไม่เล่นกับเธอ เธอจึงคิดกำจัดหยางหยางเหมือนที่เธอกำจัดหมาของตนเอง เขาจึงคิดจะเอาหยกออก แต่การเอาหยกออกนั้นกลับโดนขัดขวางด้วยแม่ของเด็กผู้หญิงนั่น แม่ที่โลภเพราะลูกมักให้พรแก่ธุรกิจของเธอจนธุรกิจเธอเติบโต เธอจึงยอมเป็นทาสของลูกตนเอง โดยไม่สนใจเลยว่าเธอกำลังให้ท้ายลูกแบบผิดๆอยู่ และแม้ว่าฟั่นจยาหลัวจะเตือนว่าถ้าไม่รีบแก้ไขคนรอบตัวของเด็กจะต้องตายกันไปหมด เธอก็ไม่สนใจที่จะฟัง ฟั่นจยาหลัวพยายามเอาหยกออก แต่ก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายเด็ก และเขาก็ถูกกันออกห่าง จนไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้ แถมหยางหยางยังโดนขับไล่ออกจากโรงเรียนอีก ฟั่นจยาหลัวเครียดมาก เขากลัวหยางหยางไม่มีการศึกษา เขาถึงขนาดยอมลงทุนติดต่อดร.ซ่งไปเป็นครั้งแรก ดร.ซ่งที่ทำตัวเหมือนคนคลั่งรัก แน่นอนว่าแค่ฟั่นจยาหลัวเอ่ยปากเพียงคำเดียว เขาก็พร้อมช่วยเหลือทุกอย่างและช่วยอย่างสุดตัว ดร.ซงช่วยให้หยางหยางได้ย้ายไปที่โรงเรียนที่ดีกว่าแถมยังออกตัวเป็นผู้ปกครองร่วมกับฟั่นจยาหลัวอีกด้วย ฟั่นจยาหลัวเอ่ยขอบคุณอย่างลึกซึ้งโดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดมันก็คือแผนของดร.ซง ที่ต้องการเป็นที่พึ่งพิงให้กับฟั่นจยาหลัว ฟั่นจยาหลัวเด็กน้อยผู้อ่อนหัดโดนปั่นหัวเข้าเสียแล้ว ในที่สุดฟั่นจยาหลัวก็ได้พบกับผู้หญิงชั้น7อีกครั้งคนที่เขาเคยบอกให้เธอไปหย่าคนที่ถูกพ่อแม่สามีตบตีในครั้งนี้ฟั่นจยาหลัวไปพบเพราะเขาสัมผัสได้ว่าเธอกำลังคิดจะจบชีวิตตนเอง ฟั่นจยาหลัวขอให้เธออย่าเพิ่งจบชีวิตตัวเองแล้วใช้พลังจากหยกของเขาซะ พลังนั้นก็คือการสลับร่างระหว่างสามีกับตัวเธอเอง หลังจากหลับไปหนึ่งคืนเมื่อตื่นขึ้นมาเธอก็ได้พบว่าเธอได้อยู่ในร่างของสามีแล้วความลับหลายอย่างโผล่พ้นให้เธอได้เห็นและความลับเหล่านั้นก็สอนเธอว่าต่อให้เธอจะมีเงินเหมือนสามีมากแค่ไหนต่อให้เธอจะเป็นใครก็ตามถ้าเธอยังคงเป็นเธอไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้น ดังนั้นเธอจึงไม่สนใจเรื่องเงินไม่สนใจเรื่องการใช้ชีวิตในอนาคตข้างหน้าเธอหลังจากกลับมาเข้าร่างตัวเองเธอจึงตัดสินใจหย่าแล้วออกจากชีวิตที่ย่ำแย่นั้นได้เสียทีโดยไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป พ่อของเด็กน้อยหลิงอยากให้เอาลูกไปรักษากับฟั่นจยาหลัวแต่พอลูกไม่อยากไปเพราะเธอรู้ดีว่าถ้าเธอไปเธออาจจะเอาแต่ใจแบบนี้ไม่ได้อีกเธอจึงเริ่มเกลียดพ่อตัวเองจนในวันหนึ่งที่พ่อของเธอต้องการทิ้งนิยายที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงทิ้งเธอจึงเอ่ยแช่งให้พ่อของเธอตายพ่อเธอจึงตายด้วยอุบัติเหตุ มาถึงตรงนี้เมื่อต้องเสียคนอันเป็นที่รัก แม่ของหลิงจึงจับลูกตัวเองกลับบ้านเพื่อลงโทษด้วยความโกรธแต่มันก็สายไปเสียแล้วเมื่อลูกของเธอไม่สามารถระงับอารมณ์โกรธได้และลงมือฆ่าแม่ของตนเองด้วยอีกคน เด็กที่ลงมือฆ่าพ่อแม่ตายแน่นอนว่าไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกสูญเสียนั้นได้เธอจึงปฏิเสธการตายของพ่อแม่และไปที่โรงเรียน เธออาละวาดจนทำร้ายเพื่อนนักเรียนและคุณครูในวันนั้นพอดีกับที่มีนักข่าวมาทำข่าวเธอ เรื่องของเธอที่ทำร้ายเพื่อนนักเรียนและครูจึงได้เผยแพร่ภาพสดออกไป ทุกคนที่เห็นข่าวต่างตกใจเพราะพวกเขาไม่คิดเลยว่าเด็กเล็กเพียงแค่10 ขวบจะสามารถลงมือฆ่าและทำร้ายคนอื่นได้ ทุกคนจึงได้ย้อนกลับไปยังข้อความของฟั่นจยาหลัวที่เคยเอ่ยเตือนทุกคนในตอนนั้นจำได้ว่าเมื่อเห็นข้อความก็ต่างด่าทอฟั่นจยาหลัวว่ารังแกเด็กมาในวันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าฟั่นจยาหลัวไม่ได้คิดรังแกเขาแค่ต้องการช่วย พ่อแม่เด็กที่เคยต่างด่าทอฟั่นจยาหลัวมาในวันนี้ก็ต่างอ้อนวอนขอให้ฟั่นจยาหลัวกลับเข้าไปที่โรงเรียนเพื่อช่วยลูกตนเองที่ติดอยู่ในนั้น ฟันจยาหลัวตัดสินใจเรียกวิญญาณพ่อแม่ของเด็กกลับมา และทำให้เด็กสลบ ตอนที่เด็กยังสลบอยู่นั้น ฟันจยาหลัวเอ่ยเครียดกับดร.ซ่ง เพราะว่าเขาไม่สามารถเอาหยกอันตรายที่ฝังติดตัวไว้กับเด็กออกมาได้ เขาจึงตัดสินใจที่ต้องลงมือรุนแรงเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในอนาคต แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้กำจัดหยกร้ายนั่น เด็กนั้นก็ถูกหน่วยงานของ เมิ่งจงเอาไป ฟันจยาหลัวได้แต่บ่นเสียดาย แต่ดร.ซ่งบอกว่าเป็นกรรมของพวกนั้นแล้ว ดร.ซ่งให้ฟันจยาหลัวเลิกคิดและกลับไปรักษาตัวให้หายดีกว่า เพราะว่าตัวเองนั้นโดนคนของตำรวจทำร้ายจนบาดเจ็บ ดร.ซ่งรู้ดีว่าฟันจยาหลัวไม่กิน และรู้ว่าวิธีรักษานั้นไม่ใช่การไปหาหมอ แต่เป็นวิธีรักษาอันแปลกประหลาด นั่นคือการนอนในน้ำใสแล้วตื่นมาก็สามารถที่จะหายได้ แต่สำหรับดร.ซ่งแล้ว เขาไม่รู้สึกกลัวฟั่นจยาหลัวเลยสักนิดกับเรื่องเหล่านี้ เพราะเขารับฟั่นจยาหลัวในสิ่งที่ฟั่นจยาหลัวเป็นได้ทั้งหมด แม้ว่าฟั่นจยาหลัวจะเป็นอมนุษย์ก็ตาม หลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทุกคนที่เคยด่าฟั่นจยาหลัวก็รีบกลับลำ พร้อมกลับไปบอกให้ฟั่นข่ายเสวียนไปตรวจร่างกายใหม่ซะ แต่แน่นอนว่าพี่ชายต่างมารดาของฟั่นจยาหลัวไม่มีทางเชื่อเรื่องพวกนี้แน่ ดร.ซ่งแวะไปหาเมิ่งจงเกี่ยวกับเด็ก แต่ก็ได้คำตอบมาว่าตระกูลจางได้ยื่นมือเข้ามาสอด และเหมือนว่าต้องการดูแลเคสเด็กคนนี้ด้วยตัวเอง เมิ่งจงยังบอกอีกว่าไม่รู้ว่าตระกูลจางวางแผนอะไรไว้ จึงได้เอาอะไรบางอย่างมาให้เหล่าตำรวจกินและดื่ม และเหล่าตำรวจเหล่านั้นที่ตัดสินใจรับของจากตระกูลจาง ก็มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับตัวเขาเองแล้วเขารู้สึกว่ามันผิดปกติ ตัวเขาเลยไม่คิดจะแตะต้องสิ่งเหล่านั้น ดร.ซงเมื่อได้ฟังเรื่องราวก็บอกกับเพื่อนว่านั่นคือการตัดสินใจที่ดีแล้ว และเขาก็จะเอาของพวกนี้กลับไปให้ฟั่นจยาหลัวตรวจสอบว่ามันคืออะไรกันแน่ อันนี้ก็จะจบเล่ม3นะคะ นอกจากคดีที่จะมันๆแล้ว บอกเลยว่าเป็นเล่มที่สอนให้เรารู้สึกเชื่อมั่นในการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอีกครั้งค่ะ คนที่ทำทุกอย่างไปด้วยความโลภในที่สุดแล้วเขาก็ต้องตายหรือสูญเสียบางอย่างไปเพราะความโลภของตัวเองเช่นกัน อย่างเช่นเคสแรกนะคะที่โลภมากยอมแลกร่างกายกับตัวเองกับการหยิบเอาทรัพย์สินของคนอื่นกับคนที่สองที่เป็นคุณแม่ของน้องหลิงที่ โลภอยากให้ธุรกิจเติบโตโดยไม่สนเลยว่าลูกจะปฏิบัติตัวอย่างไร ผลสุดท้ายก็ทำให้เธอต้องจบชีวิตของตัวเธอเองพร้อมกับสามีคนที่เธอรักด้วย ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อกับเรื่อง Psychic ปริศนาลับสัมผัสวิญญาณด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันในเล่มต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย